อ่ะ เบิ่งครับตลาดเช้า มอมาถึงแล้ว ตลาดเช้า ตลาดเช้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีละ เป็น ห้างไปหมดแล้ว เอาฟังมาครับมีอะไรมั่งอย่าเดินไปดู ห้าง ห้างนี้สิโอ้ทำไมมีคนเยอะแถวนี้ วาง ยายหญิงไปเชีย อ๋อเป็นห้าง โอ้ห้างเปิดแต่บัดนี้ถึง สิบโมง ในห้างในมอในลาว เรามาดูตลาดนี้มีอะไรมั่งตลาด เช้า ตลาดขายเครื่อง อืม จึงจึงจึงโอ้กระเป๋า <coughs> เดินโอ้กระเป๋าเล็ก ขายเครื่องเล็กเนาะทั้งหลาย โอ้ย อืมขายเครื่อง อืมมีมีขายกระเป๋าอยู่ ชิบชิบ โอ้บ่อนขายเครื่องขายกระเป๋าตัวในแถวนี้
ตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย เราขอ โอ้สุดแล้ว ทางในลาว เออมาดูดู โอ้เครื่อง
ห้ามห้ามตัวลงมุมเจ็ดเจ็ด แสนสามที่มารุดแสนสามต่อแสนหนึ่งก็ได้แสนเช้าก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ได้แต่แสนสาม
อืม นะครับห้างนี้มีอะไรมั่ง <coughs> เราจะเดินดูเลาะดูไหน ว้าบอดเปิดแอร์แล้วหอน ขายกระเป๋าเยอะแต่กระเป๋าไม่ บ่อนเขาแค่
เบิ่งไหม ปลาเป๊ะปลาพายปลาบ้า
ปะเป้ปะพายเออ เอาปะเป้ปะพายไปซะนะ ดู โอ้โหโอ้โห ไปดู ข้างบน อืมอืมอืมเราเดินดู ข้างล่างมีนะข้างบนมีอะไรมั้ยเราเดินดู อ๋อเผ็ดโอ้ย เมื่อยเด้ โอ้มีขายเครื่องอยู่ อืม โอ้ขายทำ เครื่องใช้ไฟฟ้าวะ โอ้ธนาคาร การค้า ที่เราทำหายไปโอ้ขายคำ โอ้ งามเลยทีนี้ โอ้โห ขายเครื่องขายยังดูเดินดูหรอ โอ้งามเว้ย โอ้ โอ้ ว้าว วี แอล โอ้ไป ชั้นหนึ่งผ่านไป เมื่อกี้ชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งผ่านไป อืม อืม ขายเครื่องขายแล้ว อืมไปมาชั้นหนึ่ง เมื่อกี้ผ่านมา โอ้เดินดูทุกซอกทุกมุมได้บ้างเนี่ย เยอะโพดนะห้าง นี่เนี่ยห้าง แฟชั่นโอ้กาแฟ เลิกกินกาแฟลาวแล้ว ก็เลยไม่นะ โอ้ รับซื้อคำฝรั่ง อืม อืมอืม อืม อืมไอ้ไซส์ใหญ่พิเศษ เสื้อผ้าอะไรเหรอเดินดู บ่ กล้องวะ อืม อืม โอ้เขาขึ้นมาขายบนห้างหมดแล้วเนาะตลาดเช้าเลยไม่มี เชื่อ อืม อืมลาวชุดลาวสวยงาม อืม เออ อ้าว ล็อกไปหมดแล้วตอนเนี้ย มีแต่งามๆ เดินดูชั้นสองอ๋อนี่เครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่สิบหกนิ้ว มีแต่นำเข้าของจีน
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
อืมอุ๊ย ว่าจับ อืม แว่นโรสแว่น พุบ พุบพุบ อ่า ขายเครื่องต่างๆชิ้น สำคัญเอสซี อ้าว ขึ้นทางไหนแล้วโอ้ โอ้ ขึ้นทางโน้น สวยๆทั้งนั้นเสื้อผ้าลาว มีกี่ชั้น โอ้ ข้างบนเป็นร้านทองหมดเลยเว้ย โอ้ร้านคำจัง อี ร้านคำร้านทองหมดตรงแถวนี้ โอ้มีแต่ร้านคำร้านทอง โซนร้านคำร้านทองทั้งนั้นเลยตัวเนี้ย โอ้ โอ้มาหลายแท้คนนี้ โอ้ทอง ทองขึ้นเหรอเนี่ย บอกบ่งหู คนมาเยอะแท้ร้านนี้ร้านอื่นก็ไม่มีคนเข้าแต่ <coughs> ร้านคำร้านทองทั้งนั้นตรงนี้ท่านนี้ รอบๆร้านคำ จิวเวลรี่โอ้ อืม ไป อืม ร้านคำโอ้คนนี้ปะ อืม โอ้ หายร้านคำร้านทองเยอะจน จิวเวลรี่ขายคำ ขายคำจีดำร้านจี เสียงเพชรโอ้ อืม มีแต่ขายคำทั้งนั้นตัวไหนทางนี้ บงหูแถมตาเอา ร้านขาย อืมมีแต่คำหลายสวยๆงามๆทั้งนั้น <coughs> อืม ซื้อให้ลูกให้เต้า อืม ทุกซอกโอ้แสดงรวมร้านคำร้านทองอยู่ที่นี้หมด อืม อืม โพยวงโอ้ สองร้อยสามร้อยโอ้ โอ้ มันเยอะ คนเยอะมากร้านนี้ คำภูวง เดินลงสิ อืม โอ้ขายคำลงทางนี้ตัวเนี่ย ร้านขายคำนางคำ อืม อืม ลงดีกว่า อะไรเนี่ย เยอะแยะเลยคนขายซื้อทองกัน ร้านทอง โอ้โหมีแต่คนรวยๆทั้งนั้น คนลาว เอาจะเดินออกทะลุออกไปข้างหลังมีอะไร ข้างๆ โอ้กระเป๋าคนนี้ก็สวย กระเป๋าก็งาม <coughs> แวะชมแวะซื้อดู ของสิ่งงามๆโอ้เสื้อผ้าจีน อืม อืมอืม อืม โอ้โฉบะเจ้ามีแต่ภาษาจีนทั้งนั้น คาเฟ่เซนสึ โอ้ โอ้อันนี้สูงใหญ่เลย ปาด พี่ลิสมัน ชอบดีอันนี้ กระติบข้าวกระติบเงินไม่ใช่กระติบใส่ ก็ใส่ไป ดูสวยดี แต่น่าจะแพง บุมือ เราก็จะออกไปข้างล่างมีอะไรมั่ง โอ้ชานมไข่มุก ใส่ถ่านหมู อืมของ แบกและปินแต่ก่อนอย่างนี้อ๋อ โอ้ร้านเครื่องเงินเรามาเคยทำแถวนี้นะ อืม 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 รับเชิงทำอัดขายเครื่องเงินขายส้มขายใหญ่ รับแป้งโมงใส่ถ่านโมง อืม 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 โอ้ห่อเลย ธนาคารร่วมพัฒนา ไปไหนโอ้ดู อืม โอ้ แปดแปดสวยเงินงามงาม เป็นของคนเงิน มีลายจังไหนเนาะอืม อืม สามแสนสามแสนสามแสน สองหกโอ้เจ็ดร้อยแปดร้อย สามแสนไปค่อยเงิน มา ของ ของดูภายนอกที่เราทำ นี่ชอบบาทใส่บาทที่ใส่บาท อืม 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 โอ้ตลาด ห้างตรงไกลตลาดเช้าเก่าจุดๆตรงนี้ที่โดนรื้อไปเนี่ย ตลาดเช้าบ่มีแล้วก็ นี่แหละ สถานการณ์ เท่าไหร่เรื่องไปตลาดขัวดินดีกว่า หอนทวะ